เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านเดี่ยวสภาพดีบรรยากาศดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ อากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะ ตัวบ้านยังสวยเลยครับพร้อมอยู่บนพื้นที่สามงานกับอีกสามสิบเก้าตารางวา มีพื้นที่เหลือรอบบ้านกว้างขวางครับปลูกต้นไม้ทำสวนได้สบาย ตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงและก็หนึ่งห้องครัวครับผนังตกแต่ง ลายไม้ครับ ไม้ปูนปั้นสวยๆบรรยากาศในสวนครับร่มรื่นต้นไม้เยอะ มีละมุดมะพร้าวมะม่วงพร้อมเก็บผลผลิตได้แล้วครับเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ถูกต้องครบถ้วนครับปลอดภัยหายห่วงสนใจก็ไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ว่าสวยๆครับวิวทุ่งนาวิวภูเขาไม่ไกลหมู่บ้านไม่ไกลแหล่งชุมชน เงียบสงบเป็นส่วนตัวครับไม่แออัด นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่หล่มสักเพชรบูรณ์ นะครับในราคาหนึ่งล้านสามแสนกว่าๆครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ มีของแถมให้ด้วยครับอย่างเช่นแอร์หนึ่งตัวเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง นะครับ การเดินทางสะดวกนะครับไม่เปี่ยวเข้ามาจากถนนหลักแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ